รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับอนุวัตทั่วไทยนะครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับเรามาดู unseen ของเกาะพระทองครับและจะพาทุกคนไป แทง หอยพันปี เชื่อว่าหลายคนไม่เคยกินและไม่เคยเห็นนอกจากนี้จะพาไปหาเห็ดโพ อีกทีใช่ไหมเห็ดโพ รอติดตามอนุวัตทั่วไทย เรากำลังจะไปหาหอยกันหนูนะครับแต่ว่าหอยกันหนูเนี่ยต้องหาช่วงที่น้ำลงเท่านั้นนะซึ่งเรามีเวลาน้อยมากเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านบอกว่ามีเวลาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงในการหาแต่ว่าเราต้องไปหาเซียนก่อนเซียนเป็นสองผัวเมียในการหาหอยกันหนูในป่ากงกลางข้างในครับเขานำเราไปแล้วเขาบอกที่นี่น่ะเกาะพระทองก็เรียกหอยพันปีไม่รู้จริงเปล่านะไม่เคยเห็นนะพันปีมันใหญ่แล้วไม่ได้หาง่ายๆบางคนเนี่ยไม่เคยหาก็หาไม่ได้แต่รับประกันความเลอะเทอะความยากลำบากทีมงานแล้วก็ขอบ่นนิดนึงได้ไหมหาแต่ลำบากไปทั้งนั้นเลยนี่ใกล้ถึงป่ากงกลางแล้ว อุปกรณ์ในการแทงหอยของเขาเฮ้ยทำไมมันมีสามอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฮะ
มันมีสามแง่งเอาไว้แทงหามัน
ไม่แล้ววิธีการหาคืออะไร
แทงตามในรากไม้ทางลัดทางลัด
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะสมมติแทง
เดี๋ยวหนูแทงให้ดูนะ
แทงแล้วมันจะได้
มันจะมีเสียง
เอาเหรอเดี๋ยว อ่ะอันนี้ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงมันมันจะโดนในนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแทง ตัวเกาหัวแล้ว
ตัว
ไหนลองดูหอยซิมีบ้านเดี๋ยวพี่ลองแทงสิ
เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่
ไม่มีแรงพลังงาน
โอ้ไม่มีแหละ ไม่มีแหละ
เดี๋ยวนะนี่
อ๋อ อ่ะแล้วถ้าไม่มีอ่ะถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีอยู่ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ก็มี
อ้าว
เซียนอะเนาะทิมไปไหนก็มี
โอ้
ก็แน่แหละครับมากับเซียนทั้งทีถ้าแทงไปไม่มี <laughs> ก็เสียหน้าแย่ดิครับพี่ <laughs> แต่จะว่าไปพี่เขาก็เซียนจริงๆเลยนะเนี่ยเห็นพี่หนุ่มแทงอยู่พักใหญ่ยังไร้วี่แววว่าจะเจอเลยแต่พอเซียนมาแทงแป๊บเดียวเจอเลยอะโอ้โหยงงไปหมดงงอะดิ <laughs> พอเจอแล้วก็ต้องขุดหอยขึ้นมาแต่จะว่าไปฮะเดี๋ยวเนี่ยอะนะหอยพันปี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตั้งไกลได้ตัวแค่นี้อะนะว้ายเซ็งเป็ดเลยอะ มามามาเดี๋ยวผมขอลองแทงบ้างนะครับเฮ้ยน่าสนุกดีคริคริ
แทงให้มันแข็งแรง
แทงให้มันแข็งแรงค่ะ
กลัวแทงขาตัวเอง
สู้นปนตัวนั้นเลยนะ
ศูนย์คือหายไปแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้
สู้น
อ๋อมันเดินหนีได้ด้วยเหรอ
มันโดนขี้เลนที่เราตืบไง
เออเออหายไปไหนแล้ววะ ไหนสัญญาณไหม ทำไมเราแทงไม่ได้วะ อ่ะใช่ไหม
ไอ้นี่ก็ยังไม่ใช่แต่เดี๋ยวตัวใหญ่
อ๋อแทงให้มันลึก
ใช่ต้องดูลึก มาแล้ว
ๆมาแล้วมาแล้ว
อย่าถอดเหล็กนะมันจะสูญ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนิ้วนิ้วอันนี้นิ้ว
สัมผัสสัมผัส
สัมผัสอะไรอ่ะ
สัมผัสที่เหล็กว่ามันกระเทือนตรงไหน สัมผัสที่
สัมผัส อ่ะ
อ่ะจนกลางเหล็กจะดังแบบนี้
อุ้ยลงไปลึกอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนี
อืมมันวิ่งไม่ได้
เดี๋ยวอ่ะได้แล้ว
ใช่นะ
หรือเปล่าไม่รู้ มีสัญญาณ โหตัวใหญ่กว่าเดิม
มันเหรอ
มันอ่ะ
อ่า
อ่า โอเค
เมงแล้ว
มีสัญญาณชีพ
มันไม่มีสัญญาณชีพพี่
ตายแล้ว จริงเหรอ
นั่นน่ะเปิดปากมันได้เลยมันมีขนออกมามันไม่มี
หอยมีขน
ถ้ามีขนแปลว่าตายแล้ว
ถ้ามีขน
ถ้ามีขนแปลว่าตายแล้ว
ปะโถ อุตส่าห์ดีใจสุดฤทธิ์ที่ไหนได้เจอหอยตายซะงั้นเอ้ยเซ็งเลยอ่ะกะจะแอคซะหน่อย <laughs> แม่ หอยพันปีเนี่ยนะครับมันจะชอบอยู่ตามรากไม้นะครับแต่จะว่าไปมันก็หายากเหมือนกันนะเนี่ยขนาดเซียนเองยังแทงไม่ได้เลยแทงโดนเสียงดังซึบแม่ไอเราก็นึกว่าเจอหอยแล้ว <laughs> แต่ที่ไหนได้รากไม้เต็มคาราเบลเลยจ้า <laughs> แต่เขาว่ากันว่ารสชาติอร่อยมากโอ้ยชักตื่นเต้นแล้วสิ <laughs> พูดถึงความอร่อยเนี่ยมันตื่นเต้นจริงๆนะ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีละเรามุฟไปหาที่อื่นดีกว่าครับเอาเดี๋ยวพี่รอผมด้วยโอ้โหโอ้ยพี่เนี่ยก็เดินเร็วเกินรอด้วยดิ
เจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้วเอาเอาเอา
เบอร์หนึ่ง
โอ้
ตัวนี้ตัวตัวนี้มีสัญญาณชีพ
อันนี้ยังมีสัญญาณชีพ ทำไมอ่ะ โอเคได้อ๋อยังมีชีวิต
อ๋อมันมัน นี่เรียกตัวใหญ่เบอร์หนึ่ง
เขาเรียกหอยพันปีเพราะอะไร
เพราะมันอยู่นาน
เราหรือหอย
หอย
หอยอ๋อ
เดี๋ยวหาก่อนนะ
มันต้องแทงลึกๆใช่ไหมไหน
ใช่เอาทดสอบเลย ตาได้ ปังทำไมก่อนที่ว่าแทงใหม่ๆตามแบบเนี้ยทีเดียวสิบตัวเนี่ย
สมัยก่อนทีเดียวสิบตัว
เมื่อปี
แล้วสมัยเนี้ย
สมัยนี้นั่นแหละตัวเดียว
ตัวเดียวสิบคน หาสิบคนได้ตัวเดียว
เต็งเต็งสิบตีได้ตัวนี้
โอ๊ยทำไมไม่ได้วะ
เหนื่อย
เออเหนื่อยนะ ลองไหมอ่ะลองดูลองดูอ่ะเฟยลองดูดิได้ไหม
ไม่ไม่ไม่มีสัญญาณชีพ
ไม่มีสัญญาณชีพเลย ไม่มีแคกๆเลยมึงพี่นัทลองไหม
มามา
เอาแล้ว
เออพี่นัทมาลอง
ต้องพึ่งมืออาชีพอย่างพี่แล้ว
เออ
เดเดินได้
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ไหนมีสัญญาณไหม
อ๋อ
เฮ้ย
หอยติ๊บ
ใช่ ปล่อยเลยนะ
หอยติ๊บ
ลองดูดิลองล้วง
แควกไหม
แควกดูก็คือล้วงไหม
อ่ามันแล้ว
ปะโถ นึกว่าจะได้ตัวใหญ่ๆ จะหล่ออยู่แล้วเชียว ที่ไหนได้หอยติ๊บ <laughs> นี่ขนาดได้ทีมงานมาช่วยกันหาแล้วนะเนี่ย ยังไม่มีใครหาได้เลยสักตัว แทงเจอนะ แต่เจอตอไม้ โอ้โห โถตัง โอ้ย จะยากเกินอะไรเบอร์นั้น <laughs> ปะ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 เหอะ เปลี่ยนที่เหอะ ตรงนี้อาจจะไม่มีก็ได้ ไปหาตรงอื่นดีกว่าพวกเรา
อ่า
แต่ว่าอยู่ใต้รากไม้ ตัวใหญ่
ไหนดูดิเอ
นี่ขอดู
อยังมีสัญญาณชีพไหม
สัญญาณชีพยังมี
โอเค
ตัวนี้
โอ้นี่ไงออกมา
อุ้ย มีน้ำด้วย
ไม่มันน้ำมันพุ่งอ่ะ
มันตกกระจาย
อ๋อเหรอ
นี่แต่ว่าเราตามเจอตัวบางทีมันอาจจะมีแม่
เอาจริงเหรอมีหลายตัวเหรอ
อ่า มีหลายตัว งั้นก็หาต่อดีครับ รออะไร <laughs> อ๋อ มันจะอยู่เป็นกลุ่ม เป็นชั้นดิน ถ้าเจอตัวหนึ่งก็จะเจออีกหลายตัว เอองานเนี้ยก็หวานเจี๊ยบ <laughs> เอาฮึบฮึบฮึบบึดจับบึดจับบึดจับบึดเอาบึดจับบึดจับบึดจับบึด โอ้ยโอ้ยตายตายตายโอ้ยโอ้ยไม่เห็นมีเลยอะเฮ้ยเหนื่อยจนลิ้นห้อยเลยนะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนี่ขนาดผลัดกันแทงแล้วยังไม่เจอเลยอะเหมือนเรามาขุดหาสมบัติยังไงอย่างนั้นเลย <laughs> นี่เป็นชั่วโมงแล้วยังหาไม่ได้เลยอะ เห็นทีคงต้องถึงเซียนมือหนึ่งแล้วล่ะครับ
อ๋อต้องทืบทืบมัน
ขอให้ไปที
นี่ต้องกระทืบอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่
อ้าวแล้วกระทืบอย่างนี้มันไม่สูญเหรอ
มันมีรากไม้สานกัน
อ่า
มากเลยข้างล่าง มันจะอยู่ใต้ใต้รากไม้
อันนี้
มันก็ตัวเล็กเหมือนกัน
ตัวเล็กไป
<laughs> อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน <laughs> โอ้ยขออนุญาตร้องเพลงปามี่ <laughs> ไม่ใช่อยากจะร้องไห้นี่แหละครับ <laughs> นี่ขนาดเชิญเซียนมือหนึ่งมาหาให้นะเนี่ยยังหาได้แค่หอยอนุบาลแต่ก็อย่างว่านะของอร่อยมันต้องหายากเป็นธรรมดาทำไงดีละทีนี้ได้หอยมานิดเดียวเอง ใครก็ได้ช่วยด้วย
แย่เลยอ่ะศูนย์คงศูนย์ไปแล้วอ่ะเนาะ
ศูนย์
นี่ไง
เอา
<laughs> แอบใส่ในกระเป๋าแอบใส่ในถุงมือไว้
ไม่ใจรู้ไว้เดี๋ยว
เอาออกมาได้เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยนานสุด
ทำไมอ่ะถึงรู้ว่าอันนี้นานสุด
หัวมันลานไม่เดียว
ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคือลายมันหายหมด
ไม่มีลายแล้ว
อ๋อ
นี่ยังวัยรุ่นอยู่นี่แก่จัด
อ๋อโอเค อันนี้คือไม่มีลายอันนี้คือมีลาย
นี่ มันนี่มันหลอกขารอบที่สองรอบที่สามมันต้องมาเป็นชั้นของการหลอกขาผู้
อ๋ออันนี้คือยังโอเคอยู่ยังวัยรุ่นอยู่ไม่แต่จริงๆอ่ะเขาแทงอ่ะเขาได้หอยอื่นมาด้วยนะถูกไหมมันมีหอยอะไรที่หน้าตาคล้ายๆกันนะ
ใช่ มีหอยเปล่าเหมือนปอกเลย
นะขอดูหน้าตาหอยเปล่าหน่อย
หอยเปล่ามันอยู่เหมือนปอกเลย แต่ว่าก็กินร้อยเหมือนกัน
แล้วรสชาติมันเหมือนกันไหม
รสชาติมันหวานหวานเหมือนกัน อืม เหมือนกันเป๊ะเลย
อ่ะ เดี๋ยว แยกออกไหม <laughs> นี่ถ้าหาเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นบอกเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
แยกไม่ออก
อันนี้คือหอยพร้าว
ใช่
และอ่ะหอยพันปีคือ อันนี้อ่ะแยกออกไหม
เหมือนกันเลย
มันเหมือน
นี่นี่ตาอยู่รวมๆกันนี่แยกไม่ออกเลย
อะไรที่แยกมันออกจากกันไม่ให้เหมือนกันอ่ะ
แบบนี้มันไอ้นี่มันจะลายไม่เหมือนกันนี่มันลายสวยงามกว่าเป็นชั้นๆแบบนี้ลายมันไม่สวย
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่ตะขวางในดินนั้นมันเหมือนกันหมดแต่ว่า
อ๋อและรสชาติล่ะอร่อยเหมือนกัน
แยกกันไม่ได้ ใช่
อะไรหายากกว่ากัน
ไอ้นี่อยากว่า
อันนี้ยากกว่าเออกินอันนี้แล้วกัน <laughs> ไม่จะกินอันนี้สิ
เออต้องกินอันนี้มันหายากกว่า
ครบแปดตัวหรือยังอ่ะทีมงานแปดคน
เลือกเพื่อ
เลือกเฟือนี่ส่วนมากเอาไปทำอะไรกิน
เอาไปปิ้งกินจุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อุ้ยพูดถึงปากมันอ้าออกมานะ
ร้อนร้อน ใช่ใช่ น้ำมันเตะน้อยๆตึงจุ่มน้ำจิ้มตึงร้อย
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จุ่มน้ำจิ้มมามันใช่ใช่ จุ่มมันนี่ก่อน
อ๋อได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันว่าชาติของหอยพันปีรสชาติจะเป็นยังไง
ใช่
ถูกไหมแต่มันไม่ได้มีหอยพันปีอย่างเดียวนะมีหอยมะพร้าวแล้วก็มีเห็ดอะไรนะ
เห็ดผู้
ต้องนั่งอย่างนี้ด้วยเหรอ
ต้องตำหน้ากัน
ร้อยที่เห็ดเลยนะ
เห็ดผู้
อ๋อต้อง <laughs> โอ้
ต้องตำหน้ามันจริงจัง
ต้องเห็ดต้องแบบดูเหมือนโกรธใครด้วยใช่ไหม
แม่แต่ แบบหนักแน่นหนักแน่น
เห็ดโพ
เห็ดผู้
เออ
เห็ดโพง
ไม่เห็ดผู้
เออเดี๋ยวเราทำได้เห็ดโพอ่ะเห็ด
เห็ดผู้ เออ
โกรธพอยังไม่พอยังไม่ได้ต้องเห็ด
พอแล้ว ตาโปะบอกว่ามันไม่หนักแน่น
อ๋อ
มันดูไม่อร่อย
คนใต้มันต้องหนักแน่นมันต้องร้อยแรงเห็ดโพ
หนัง อ่า
เออต้องงี้หน้าตามต้องขึงขังจริงจัง
ยิงโป้แดงยิงเลย
อ่ะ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  หลังจากที่เราได้ไปหาหอยพันปีกันมาแล้วเราจะมาหาอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ชาวบ้านที่นี่เขานิยมรับประทานกันแล้วยังการันตีต่ออีกว่ารสชาติเนี่ยแซ่บอย่าบอกใครเชียวจะรอช้าอยู่ทำไมรีบไปกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
หลังจากที่พาไปหาหอยแล้วตัวแห้งแล้วเนี่ยเราจะมาหาเห็ดอะไรนะครับเห็ดโพ
เห็ดโพเห็ดโพ
ภาษายังไม่ได้อันนี้เห็ดอะไรนะนุก
เห็ดโพ
ไม่ได้กินได้ไหม
เห็ดโพ
ได้ไหม
อีกสักนิดก่อน
โพ
อ่าโอเค
สำเนียงใช้ได้เลยนะเนี่ย
เนี่ยค่ะใต้ต้นโยม
อ่ะให้สังเกตต้นยอม
ใต้ต้นโยมต้นโยมจ้ะ
ถ้ามีต้นยอมนั่นหมายความว่าเห็ดจะอยู่ใต้ต้น
ใช่
แล้วเห็ดจะอยู่ไหนอะฮะ
เกิดจากการที่ว่าใบไม้มาพลัดลงมาแล้วก็ทับถมแล้วก็ย้อยแล้วก็เป็นเชื้อเห็ด
อ๋อ เราจะดูยังไงว่าสังเกตยังไงว่ามันมีเห็ดไม่มีเห็ด
ประมาณนี้ มันจะโผล่ขึ้นมาค่ะ
ไหนอะฮะ
อ่านี่ไงนี่ไงมันโผล่อยู่เลยค่ะ
อ๋อผมเห็นแล้วไม่มันเหมือนเห็ดถอบเหมือนกันนะมันเหมือนเห็ดอย่างนั้นนะแต่ไม่ใช่
อันนี้ค่ะ ฝนตกวันตกนัดนัดมันเห็ดมันก็จะโหลขึ้นมาค่ะ
อ๋อฝนตกหนักๆเห็ดมันก็จะลอยขึ้นมานี่
ใช่
มันคืออย่างนี้นี่นี่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
โผล่ขึ้นมาใช่ค่ะ
โล เฮ้ย อย่างนี้โอ้ยแต่หัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วเราก็อะไรเขี่ย
อันนี้เขาเริ่มจะแก่แล้วนะคะเหลืองๆอย่างนี้ค่ะ
เอาเหรอแล้วเราเขี่ยขึ้นมาอย่างนี้เหรอฮะ
แต่เหลืองๆอ่ะกินอร่อยใช่ค่ะเราก็ใช้มือกวาดนี้เลย
เนี่ยเหรอ อ๋อมือกวาดอ๋อถ้ามันมีเยอะๆก็จะกวาดขึ้นมาได้
ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยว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 อ๋อก็กวาดไปเรื่อยๆ
ใช่
อ๋อมันจะอยู่ตามพื้นทรายอยู่หน้าตาเห็นแบบนี้
อันนี้น่าจะชาวบ้านทำล่องเรือไว้ส่วนใหญ่ก็เขากุบห้าไปเร็วก้อนหน้าเราก็มี
เอาเราก็พลาดกว่าเขาอะสิ
เราเอาที่เหลือค่ะเอาที่เหลือ
เอาที่เหลือเฮ้ยแต่ว่า
เนี่ยค่ะ
จะบอกว่ามันเหมือนเห็ดถอบทางภาคอีสานก็ไม่สักทีเดียวนะเพราะว่าหนึ่งคือสีน้ำตาลอยู่ในทรายแล้ว มีความรู้สึกว่ามันเหนียวมันยืดหยุ่นกว่า
มันเหนียวใช่ข้างในมันมีไส้อยู่ข้างใน
มีไส้เหรอผมบีได้ไหม
ใช่ ได้
Okay.
เนี่ยค่ะมีไส้อยู่ข้างในที่เล็กๆอ่อนๆเขาสีขาวจั๊วะเลยแล้วก็เริ่มมาเป็นสีเทาแล้วก็ดำปีอ่าประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อนี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเห็ดถอบไหม ไม่เคยกินในพวกนี้ ไม่ค่อยเหมือนเนาะ
ถ้าอีสานมันจะกลวงๆเหรอพี่กัด
โอ้มันจะแตกโพะเลยอ่ะถูกไหม
อืม น่าจะคนละสายพันธุ์อะไรประมาณนั้นนะคะ
แล้วเจอไหมอ่ะพี่ทางนู้นอ่ะ ไม่เจอเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ซนอีกแล้วนะพี่
ทางนี้ทางนี้อีกค่ะ เนี่ยทางนี้ก็มีค่ะเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่ อ๋อต้องคุยต้องคุยต้องคุย
เนี่ยคุยเอา เนี่ยค่ะ ที่ว่ายังอ่อนๆน่ะไม่ค่อยมีแล้วมีแต่ดอกประมาณนี้แล้วค่ะช่วงนี้
อ้าวแล้วที่
ปลายปลายฤดูมันแล้วอะค่ะ
ที่กินอร่อยคืออ่อนหรือแก่
ชาวบ้านกินได้หมดเลยดอกใหญ่อย่างนี้ก็อร่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
มันดีมันมันค่ะสีดำอะมันใช่ค่ะ
มันมัน อ๋อ
เนี่ยนี่ก็มีอยู่นะคะตรงนี้ก็มีนี่
อ๋อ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  นี่นี่นี่ อ๋อต้องไปคุยแบบนี้
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะดอกใหญ่เราจะเห็นชัดได้ง่ายค่ะ
เออ มันอยู่ในทรายอันนี้ดอกเบลอเลย
อยู่ในทรายใช่ค่ะ
เอ๊ะพักกิ่งหรือเปล่านะ
ไปเรื่อยเลยนะพี่
ไม่ใช่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในปกติอ่ะมันจะเดือนไหนครับเนี่ยเห็ดพวกเนี้ยนี้
พฤษภาทั้งเดือนแล้วก็มามิถุนาเนี่ยต้นเดือนก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะ
อ๋อก็เริ่มจะหมดแล้วนี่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 
ใช่
ทางนู้นก็น่าจะได้เยอะนะพี่
เดี๋ยวไปเล่ลุงแล้วที่ลุงเพื่อนลุงได้บ้างขว้างนู่จ้ะ
อ่าเอามีขาด้วยฝั่งโน้นโอ้โหเรารู้แล้วว่าทำไมเรามาช้า
อ๋อสองคนนี้
เพราะว่าสองคนนี้เขามาก่อนเราแล้วเขามาหาก่อนเรา
<laughs> ได้ไหมได้ไหม
เอาละเราแย่งกับเขาแล้ววะเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะ อันนี้เขาขายโลเท่าไหร่อะครับอย่างเงี้ย ตอนนี้ซื้อเป็นเม็ดแล้วมั้ง ฮะ เม็ดเลย
ใช่ค่ะนับเม็ด
เนี่ยนะเขานับเม็ดขายเหรอขายยังไงอะฮะอย่างเงี้ย
เม็ดละหนึ่งบาท
หุย
ใช่
เม็ดละบาทเหรอ
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็ไม่เกี่ยวนะคะคละกันไปเม็ดละหนึ่งบาท
เม็ดละบาท
ใช่
หุยอันนี้ก็น่าจะได้สักห้าสิบบาทแล้วนะเนี่ยแป๊บเดียวอะ
เนี่ยแบบนี้ค่ะแต่บางทีเม็ดเม็ดเขาเล็กๆอย่างนี้เขาก็คละกันไปก็คือหนึ่งบาทเหมือนกัน
เนาะเกินเหรอ อ๋อเม็ดเล็กเม็ดใหญ่หนึ่งบาท
บางทีวันหนึ่งเขาได้เป็นสองสามพันดอกก็มี
สองสามพันดอกก็คือสองสามพันบาท
อ่า ต้นไม้ต้นหนึ่งประมาณสองสามร้อยดอกก็มี
เอาเหรอ
แต่เราไปก่อนเพื่อนนะถ้าช้าอย่างเงี้ยเราอาจจะได้น้อยแบบนี้
ช้าช้าเนี่ยช้าช้าถ้าไม่เราไปหาหอยก่อนไงแล้วเราก็มาตามหลังเขามันก็เลยได้แบบนี้อ๋อแต่ส่วนมากทำอะไรกินครับ
เรามาตามหลังแล้วว่าจ้ะ ใช่ใช่ แกงคั่วใส่เครื่องแกงคั่วหัวกะทิแล้วก็แกงคั่วหัวกะทิเหมือนกันแต่ไม่ใส่เครื่องแกง
แล้วเราก็คือกินทั้งหัวเหรอเอาไปล้างแล้วกิน
เดี๋ยวปลาส้มไปขัดไปล้างแล้วก็ซอยถึงจะเอาไปปรุง
อ้าวเหรอไม่สามารถเอาแบบทั้งหัวนี้แบบ
ไม่ไม่กินทั้งดอกเพราะว่าพื้นที่บ้านเราอะภาคใต้ดินมันเป็นทรายล้วนและทีนี้ทรายมันร้อนทำให้เห็ดเราเหนียวไม่สามารถกินเหมือนภาคอีสานได้ยังติดอยู่ทั้งดอกไม่ขาดนะคะเดี๋ยวป้าส้มก็จะพาไปทำให้ดูค่ะการซอยเห็ด
บาท ซอยแบบห้ามขาดด้วย
ใช่ไม่ขาดนี่อยู่
ไม่เคยทำแล้วไม่เคยกินเดี๋ยวลองไปดูนะครับวันนี้สามัคคีชุมนุมมากเพราะว่าเราไปหาวัตถุดิบมาเยอะหอยพันปีเราทำอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
ปิ้ง
เอาหอยพันปีมาปิ้งหรือมาย่างนะครับเดี๋ยวจะได้ดูว่ารสชาติหอยพันปีเป็นยังไงแล้วก็เห็ดอะไรนะ
เห็ดโพ
เห็ดโพเห็ดโพ
เห็ดโพเห็ด
เออนี่ตรงหน้านี่ตรงนี้เอาเห็ดอะไรนะเห็ดอะไรนะ
เห็ดโพ
อ๋อเห็ดโพ หน้าต้องอินนิดนึงที่เราทำอะไรนะครับ
คั่วหัวกะทิ
แบบใส่เครื่องแกงแล้วไม่ใส่เครื่องแกง
ใช่ค่ะ
แล้วก็สูตรเด็ดเคล็ดลับเรามีน้ำจิ้มให้ด้วยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวจะทำไปพร้อมกันแต่ว่าอ่ะอันนี้ติดเตาย่างไปนะสถานีหอยก็ทำสถานีหอยไปเห็ดโพก็ทำเห็ดโพแล้วก็น้ำจิ้มก็ทำน้ำจิ้มไปนะโอเคอ่ะต่างคนต่างทำแต่ว่าอันนี้ต้องทำยังไงก่อนครับ
ต้องมีคนมาช่วยถือ อันนี้ล้างแล้วพร้อมที่จะซอย
อ่าทำไมมันต้องซอยอ่ะเราไม่สามารถเอาไปแกงได้แบบนี้เลยอ่ะครับ
อืมมันเหนียว
อ๋อมันเหนียวเกินไปเลยต้องซอยก่อนอันนี้ทำได้ตามปกติแล้วนะครับ
ภาคใต้มันงอกในดินทรายล้วนแล้วทีนี้ความร้อนทำให้เห็ดเนี่ยเหนียว
อ๋อ
แกงทั้งดอกเหมือนภาคอีสานไม่ได้
อื
ค่ะ ก็เลยต้องซอย
ม อ่าซอยอ่ะซอยให้ผมดูหน่อย
มันเป็นแบบนี้เลย
Okay.
โอ้
จะพยายามไม่ให้เขาขาดมันจะดูสวยงาม
จะพยายามก็คือไม่ให้นิ้วขาด
ใจเย็นๆนะพี่เห็ดขาดครับไม่ใช่นิ้วขาด <laughs> แต่การซอยเห็ดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะต้องซอยบางๆและห้ามขาดอีกด้วยเพราะจะทำให้เครื่องแกงซึมเข้าเนื้อเห็ดและทำให้แกงอร่อยแต่ถ้าซอยหนาเกินไปจะทำให้เห็ดเคี้ยวยากพระเจ้าพิถีพิถันกันไปอีกโอ้ยชักจะตื่นเต้นแล้วสิครับเพราะแต่ละอย่างไม่เคยกินเลยอ่ะจริงๆนะครั้งแรกในชีวิตมาครับเรามาช่วยกันทำคนละไม้คนละมือให้เสร็จเร็วๆกันดีกว่า
Okay.
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปคดข้าวรอที่โต๊ะอาหาร <laughs> ให้กำลังใจพวกพี่ๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับไปละฟิว <laughs> ปาระเบิดควันแบบนินจา
อ่ะมีหลายอย่างที่ยังไม่เคยกินเลยอ่ะเอาเอาหอยก่อนเนาะ
ทำแบบนี้นะ
อืม นี่นี่สุดยอดเอาแล้วอันนี้ครับ
เห็ดโผคั่วกะทิ
อันอันนี้แบบแบบกะทิก่อนถูกไหม ไม่เคยกินอันเห็ดนี้นะผมนะอืม
หนึบดีอ่ะพี่หนึ่งลองชิมลองกินกินด้วย
อืม รสชาติมันหนึบๆนะอืม
เพิ่มเพิ่มแค่แกงเครื่องแกงเข้าไป
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่มันมันแล้วก็เหนียวกว่า อืม โอ้รสชาติมันแปลกพี่ลองกินดูอ่ะพี่นัทพี่นัทคนอีสานใช่ไหมอืมพี่ได้รู้ว่ารสชาติของอันนี้เห็ดเป็นยังไงจริงลองดู
เห็ดเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นไงอ่ะอืม
เฮ้ยมันอร่อยดีนะมันมันอ่ะมันเหมือนพอเราเคี้ยวถึงไอ้จุดข้างในมันอ่ะมันจะมันมันจะมันแตก
ใช่เออ มันจะมันๆอืม
เหมือนชีสเลยอ่ะ อืม
ใช่อร่อยอันนี้โลเท่าไหร่นะ
อร่อย
โลสามร้อยห้าสิบ
ประมาณสามร้อยห้าสิบค่ะ
โลสามร้อยห้าสิบ
บางคนก็ขายเป็นเม็ดเม็ดละหนึ่งบาทแต่แบบนั้นน่ะเราจะได้คละกันไปลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้างแต่ถ้าซื้อเป็นกิโลคือบางทีเขาว่าได้กำไรกว่า
ใช่ อ
เป็นเม็ดนั้นขาดืทุนถ้าเม็ดเล็กเยอะก็คือได้น้อยแต่ถ้าเม็ดใหญ่แบบนี้ล้วนๆอ่ะมันก็กำไรแต่คนขายเขาก็คละให้กันไปประมาณนั้นอ่ะ
ม อืม เออ วันนี้เราได้กินแต่ของแปลกๆเนาะ แต่ไอของแปลกๆเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นของพื้นถิ่นที่มันมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่มันจะมีเฉพาะพื้นที่อุดมสมบูรณ์ เกาะพระทองที่แสดงว่าอุดมสมบูรณ์เอาจริงๆเกาะพระทองผมมาที่เนี่ยเป็นครั้งที่สองห่างกันมาห้าปีแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเหมือนกันคือผู้คนน่ารักวิถีชีวิตที่มันมีความเป็นธรรมชาติสูงมากไปไหนมาไหนเนี่ยชาวบ้านทักทายยิ้มแย้มคุณหนุ่มว่าไงอาหารทะเลมาไม่ขาดเขาบอกเลยเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์มากเราอยู่ในจุดที่อาหารทะเลเนี่ยผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาประทับใจครับแล้วก็อยากให้ทุกคนแวะมาเที่ยวเกาะพระทองเยอะๆจะได้เห็นวิถีเห็นความเป็นธรรมชาติของที่เนี่ยยังมีความสมบูรณ์อยู่สูงนะแล้วก็เสาร์หน้าอนุวัตพาไปที่ไหนติดตามได้ช่องวันสามสิบเอ็ด สิบโมงเช้านะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
อนุวัตทั่วไทย